ฝ่าไปกันด้วย ฝ่าไปกันด้วย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วบักนี่กูว่าแล้ว กูสมาจะหายใจเนาะเงินจีตอนจีแตนยามใดมันสิออกจักเทื่อแหม่ มันก็ใกล้สิ เลขออกเขายิงมาถามเอาคาเลขคาเบอร์กูนี่กูหลงหนหวยแหม่ บอกว่าสิออกสิออกก็บ่เห็นออกจักเทื่อ อุ้ย จักเว้าให้มันเป็นหยัง
ไง
แม่นหยังล่ะมึง
โอ้ยข่อยว่าสิ มาขอทานเนี่ยจักหน่อยพอได้ไปให้เด็กหน่อย ย่างหมูกระทอกระทะนี่ละ
เอาอีกแล้วบ่
โอ้ย
อุ้ยบักอันนี้
ก็มาขอจักหน่อยเนาะ
เออ คันว่าจักหน่อยนั่นก็ไปเอานั่นทานป้องอยู่หันล่ะ
เออเอาจักถุงนี่ละบ่เอาหลายดอกเอาจักถุงหนึงนี่ละ
เออไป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 เอา พอได้อันไปปิ้งหมูกระทะนั่น
เออเออเออเดี๋ยวข่อยจะเอารถไปจอดนั่นแล้วข่อยสิไปเอา
กูบ่ไว้ใจมันแล้วบัดเนี่ย กูสิไปจอบเบิ่งมันก่อนนะมันสิเอา หน่อยเอาหลายปานใดแหม่ บ่เป็นตาไว้ใจได้บักนี่มันเคยเฮ็ดเส้นบ่แล้วบ่ทั่วใด ถ้าไปบ่พอนี่มึง มันเอาหมดได้อีหยังก็ได้ครับ
เฮ้ย สิเอาไปจังได๋ น้อยๆมันมาสิแล้ว หมูกระทะก็บ่แม่นน้อยๆ เอาไปก็ได้ลบมาเอาอีกคือเก่าหั่นล่ะ
กูว่าแล้วบักห่าลูกเขย
เอาไปเบิดสอบนี่ล่ะกู แม่เฒ่า สิบ่มาพ้อดอก ไปเบิดสอบเลยล่ะกู
ไว้ใจบ่ได้ โอ้ยบ่ไว้ใจหยังบ่ได้เลยบักนี่กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ฝ่าไปกันด้วย ฝ่าไปกันด้วย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วบักนี่กูว่าแล้ว คันกูนำบ่ทันนี่มึงเซ็ตติล่ะ บักนี่มันเฮ็ดหยังบ่ให้ไว้ใจจักแนวเลยบักนี่
โอ้ยกะขอ ถุงเดียว
เอ้ามึงว่าเอาจักหน่อยมึงก็ไปเบิดถุง
เนี่ยก็ว่าถุงเดียวเนาะเขาก็เบิดถุงแล้วเนาะ
อุ้ย บักเว้าบ่มี เว้าบ่คือความเว้าถุงจังไดน่ะมันกระสอบเลยน่ะ
เอ้ามันบ่แม่นถุงบ่นี่
เขาเอิ้นกระสอบ
โอ้
ห่วย ถุงมึงบ่แนวนี่ สอบนี่นี่ 200 คันเขาขายนั่น มึงเอาไปไว้ให้กูเดี๋ยวนี้เลย มึง ถ้ามึงบ่ทันเอาไปไว้ระวัง
โอ้ย ขี้ถี่คัก แม่เฒ่านี่ โอ้ย โพดโพ